สวัสดีครับเรานะครับก็จะมาสอนวิธีการลง ลงการเปิดไฟล์นะครับทุกคนนะครับเรานะครับก็จะอันนี้ครับอันนี้จะเป็นอินเทอร์เน็ตใช่ไหมอันนี้ผมใช้แบบ อันนี้ผมใช้มาตลอดนะครับ แบบนี้ ผมวิธีทำนะครับ ก็คือว่าทุกคนนะครับก็ต้องหาแอปนะครับ วิธีทำนะครับ ก็จะต้องใช้ผมจะหาวิดีโอให้นะครับ เป็นวิดีโอนะครับทุกคนนะครับผมจะเขียนให้ดูนะครับ Stick War Pack นะครับ นะครับวิดีโอนี้นะครับ ผมนี่ครับวิดีโอนี้นั่นแหละครับนี่จะเป็นอย่างนี้ มีอย่างเช่นสเปียตอนโมโรไคครับ ก็มีนะครับ มีหลากหลายแบบนะครับรูปปั้นนะครับผมผมจะสอนใช้นะครับ วิธีทำนะครับ ก็คือต้องไปที่เว็บเว็บนี้นะครับ ไป Google Chrome ผมจะใช้เมาส์นะครับ ข้อหนึ่งนะครับเรานะครับก็จะมามันจะเขียนว่า Stick Page ใช่ไหมเราก็ต้องไปที่เว็บไซต์นะครับ ก็จะกดตรงนี้ วิธีทำนะครับ ก็ต้องกดดาวน์โหลด กดตรงนี้ครับ อุ้ยนะครับ ก็จะได้เลยครับให้กดตรงนั้นเท่านั้นนะครับ แล้วก็จะดาวน์โหลดฟรีนะครับ นี่เสร็จแล้วนะครับ เราครับก็ไปที่นะครับ เราจะลองไปที่ไฟล์ของเรานะครับ นี่ครับทุกคนก็จะมีไฟล์แบบนี้ใช่ไหม stick stick war test ใช่ไหมครับ ให้เรานะครับกดเลยนะครับ เราก็กดคำว่า Dream Cartoon สองนะครับ แบบนี้เลย ต้องไปลงครับแบบนี้แอปนี้โหลด Play Store ได้นะครับ แล้วก็นะครับทุกคนนะครับได้แล้วนะครับ ได้แล้วนะครับทุกคนต่อไปนะครับให้ทุกคนนะครับไปที่ Dream Cartoon ได้เลยนะครับทุกคนสองนะครับ แล้วก็จะเจอเจอแล้วเจอแล้วครับแบบนี้นะครับ วิธีใช้นะครับก็คือทุกคนอาจจะเจอแบบนี้ก็แบบเจอครับ ก็จะมีร่างให้นะครับ นี่ครับแบบนี้เลยอย่าลืมกดฝากกดไลค์ด้วยนะครับ กดแชร์ด้วยนะครับแบบนี้ครับมาครับสเปซอันนี้ครับมีการใช้นะครับอันนี้ครับ อันนี้คือ Elite Giant นะครับเพราะว่า Elite Giant สีนี้นะครับ แต่แต่มาจากเกม Stick War Legacy นะครับ อันนี้ขายมากเลยสเปซตอนมีหลากหลายแบบดีแท้เด้ทุกคนนั้นอาจจะมีหลากหลายแบบใช่ไหมอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับขอบคุณครับ
บอสเธอฝากส่ง